พาพ่อแม่พี่น้องมาแกงปลาครับ แกงปลา แกงปลานิลเด้อพี่น้องแกงปลานิลปลานิลเขามันสับเด้อพี่น้องปลานิล ปลานิลตัวนี้เขามันสับ เดี๋ยวค่อยไปสับกันมีขี้ปลาพร้อมพี่น้องนี่มีขี้ปลาพร้อม นี่ก็มี เส้นร่อนหรือวุ้นเส้นนั่นแหละ มีใบมะกรูดพี่น้องมีใบมะกรูดมีตะไคร้มีกระเทียม แกงปลา แกงปลานิลใส่ วุ้นเส้นใส่เส้นร่อน คนอีสานเรียกเส้นร่อนพี่น้องคนไทยเขาเรียกวุ้นเส้นมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งสูตรกันครับเครื่องปรุงมันมีอย่างหลายพี่น้องมีส่ำนี่ล่ะอืมเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งสูตรการปรุงกัน สับปลาก่อนครับเขาก็สับแล้วพี่น้องปลานี้เราก็สับเลยเด้อ อืมเดี๋ยวจะมาตำ พริก พริก รอใส่ แกงปลาครับแกงปลาใส่เส้นร่อนพี่น้อง หรือวุ้นเส้นนั่นแหละ ปลาปลานิลสับแล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งสูตรกันครับตำพริก ก่อนครับผม ตำพริกก่อนพี่น้อง รอใส่ แกงปลาใส่เส้นร่อน ใส่พริกลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป ตำพริกไม่ต้องแหลกไหนพี่น้องพอโขกๆเอาก็พอละ มันยังแซ่บ นี่พริกเขาพี่น้อง ตำพริกใส่แกงปลา ใส่เส้นร่อน สูตรบ้านข่อย พริกเขาพี่น้อง เดี๋ยวรอไปเบิ่งสูตรการแกงปลาครับผม สูตรการแกงปลา ใส่ เส้นร่อนเลยพี่น้อง เอาข้างหม้อให้เดือดก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเนื้อปลาลงไปเลย โอ้โห เนื้อปลานิลลงไปเลยพี่น้อง ตอนนี้เขาทำให้เนื้อปลาเขาสุกก่อนนะพี่น้อง ทำให้เนื้อปลาเขาสุกก่อน ทำให้เนื้อปลาสุกก่อนพี่น้อง แล้วเขาค่อยมาปรุง คนไปคนมาพี่น้อง แกงปลา ใส่ วุ้นเส้น หรือใส่ เส้นร่อนพี่น้อง แกงปลานิลเนี่ยพี่น้อง สูตรประหยัดเด้พี่น้อง สูตรประหยัดสูตรประหยัด สูตรประหยัดคือเก่า พอเนื้อปลาสุก เขาก็จะ มาใส่ น้ำล้างครกพี่น้อง น้ำล้างครก เนื้อปลาสุกได้ที่แล้วเขาก็ ใส่น้ำล้างครกเลยพี่น้อง น้ำล้างครกอืมนี่ อืม ใส่น้ำล้างครกเลยพี่น้อง แกงปลานิล ใส่วุ้นเส้น สูตรประหยัด ใส่เกลือลงไป เกลือได้พี่น้องใส่หน่อยนึงพอใส่หลายเดี๋ยวเค็ม พอหม้อเดือด เขาก็จะมาใส่เส้นร่อนพี่น้อง ชิ้นปลาบริใส่หมดเลยพี่น้องอืมเอาสูตรนี่มันสูตรประหยัด ประหยัดไว้จะกิน ตอน เที่ยง ใส่แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อยแป้งนัว ผงชูรสครับอืม ใส่ลงไป ก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งแกงปลาใส่เส้นร่อนพี่น้องตะไคร้เพิ่มลงไปอีกหัวตะไคร้ใส่หลายหอมหลายตะไคร้ใส่หน่อยหอมน้อยโอ้โอ้สารพีลวงอืมโอ้โหแซ่บแล้วพี่น้องได้ที่แล้วพี่น้องเขาก็ใส่เส้นร่อนลงไปเลยพี่น้องเส้นร่อนหรือเส้นวุ้นเส้นนี่แหละนี่อืมใส่เส้นร่อนแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดลงไปโอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเส้นร่อนไม่หายไปเส้นหมดมีแต่เส้นมีแต่เส้นโอ้ลิ้นพันออกไปมันก็มีแต่ตอนปลาอืมมีแต่ตอนปลาอืมแล้วก็ใส่ปลาลงไปหน่อยพี่น้องอืมรสชาติมันจะได้แซ่บแซ่บอืมโอ้โหเร็วเลยพี่น้องชิมจากหน่อยครับโอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้วแกงปลาใส่เส้นร่อนพี่น้องแกงปลานิลเด้อพี่น้องได้ที่แล้วพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะอืมหอมทะลุจอเลยใบมะกรูด